Honey Lemon Cheesecake หรือชีสเค้กรังผึ้ง โดดเด่นที่ความหอมหวานจากน้ำผึ้งเดือน 5 จะถูก import เข้ามาในรายการเราวันนี้ และผู้ที่จะมารับคำท้าโจทย์ก็คือ โมะจัง หญิงสาวอายุ 23 ปี ที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นปาติสเย่ระดับโลก
โมจังขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคนและนี่ก็คือ URAHH TV โจทย์ในวันนี้ก็คือการทำเค้กโดยไม่ใช้เตาอบ อยากเห็นเค้กกันหรือยังครับ อยากเห็นจะเป็นยังไงไปดูกันเลย สวัสดีครับ คุณโมจังวันนี้ทำเมนูอะไรครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้โมจังจะมาทำ Honey Lemon Cheesecake ค่ะ เป็นชีสเค้กรังผึ้ง เมนูนี้เนี่ยไม่ต้องใช้หม้ออบเลยนะคะ
โอ้ น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้โมจังด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือส่วนผสมที่ใช้ทำฐานเค้กและไส้ด้านใน ขั้นตอนแรกคุณโมจังนำสากมาทุบแครกเกอร์จนละเอียด จากนั้นเธอก็นำใส่ลงไปในชาม และตามด้วยเนยที่ละลายเอาไว้
ว้าว เธอคลุกเคล้ามันแล้วก็ใส่ลงไปในพิมพ์แล้วล่ะครับ
เธอกดให้แน่นและนำไปแช่ตู้เย็น จากนั้นเธอผสมน้ำผึ้งมะนาว เจลาติน และน้ำอุ่นเข้าด้วยกัน และตักใส่พิมพ์นำไปแช่แข็ง ส่วนผสมใช้ทำตัวชีสเค้ก เธอผสมน้ำตาล ไข่แดง น้ำผึ้งลงไปในชามที่ตั้งบนหม้อน้ำร้อน ใส่ครีมชีสลงไปและบี้ให้ละลายเข้ากัน ใส่ผงเจลาติน และคลุกเคล้าให้เนียน เธอยกหม้อออกและนำวิปปิ้งครีมที่ตีเอาไว้มาผสมเข้าด้วยกัน และนำมาเทใส่แครกเกอร์ที่เตรียมเอาไว้ จากนั้นนำน้ำผึ้งที่แช่แข็งออกมาวาง และโปะครีมชีสตามลงไป นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เธอใช้ส่วนผสมที่เหลือผสมกับสีเหลือง และตักไว้ด้านบนสุด เธอเอียงให้เข้ากันและปาดให้เนียน
คุณโมจังขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อโมจังกำลังแปะ bubble ลงไปนะคะ เพื่อให้มันเป็นลายรังผึ้งนะคะ
อย่างนี้นี่เองดูดีมากๆเลยล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณโมจัง
เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ Honey Lemon Cheesecake หรือว่าชีสเค้กรังผึ้งเต้น
รู้สึกยังไงบ้างครับ
โมจังก็รู้สึกพอใจมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบโมจังก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โมจังด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย